ครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมแชร์นะครับที่ปรึกษาการขาย เอ็ม บี โคราชออโต้เฮาส์นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวแชร์จะพามาดูบูธ Mercedes-Benz ที่จัดอยู่ที่ The Mall โคราชนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับบูธของเรานะครับเป็นไงครับสวยไหมครับ
วันนี้จองได้อะไรครับคุณแชร์ วันนี้
จองวันนี้นะครับนี่เลยครับได้หมวกนะครับแล้วก็กระติกน้ำของ Mercedes-Benz นะครับรวมถึงร่มด้วยนะครับผมถ้าจองภายในงานนะครับก็ยังได้ลุ้น gift voucher อีกนะครับผม ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับ
วันนี้มีรุ่นไหนมาแสดงบ้างครับ
วันนี้นะครับ ก็จะมี ซี สามห้าศูนย์ อี นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมตัวนี้เพิ่งเปิดตัววันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะครับตัวนี้เปิดตัวที่ราคา สามล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะครับเป็นเครื่อง สองพัน ซีซีนะครับเจ็ดสิบเอ็ด กิโลลิตรนะครับวิ่งไฟฟ้าได้หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบสามกิโลนะครับแบบมาทันสมัยมากนะครับผมตัวนี้
ออกแบบมาทันหนึ่ง
เอาละครับ
มีคันไหนบ้างครับ
ต่อมานะครับก็จะเป็น E-Class นะครับตัวนี้จะเป็น E สามร้อย อี นะครับเป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับผมตัวนี้ มาสองสีนะครับวันนี้มีสีขาวแล้วก็สีดำนะครับเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับคันนี้
ตัวนี้ราคานะครับจะอยู่ที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม
อันนี้ผ่อนแบบอะไรครับเนี่ยผ่อนสี่หมื่นสามพัน
อันนี้จะเป็นแบบ
หนึ่งร้อย
My My Star Balloon นะครับผม ลูกค้าดาวเริ่มต้นที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับส่งอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับถือว่าไม่แพงนะครับ
วิ่งได้กี่กิโลครับไฟฟ้ารุ่นนี้
ตัวนี้นะครับอยู่ที่ห้าสิบ กิโลนะครับผม ถึงเจ็ดสิบกิโลนะครับ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับตัวนี้
ไฟหน้าสวยมากครับ
ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi-beam นะครับผม ส่องสว่างได้ไกลถึงหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับมีไฟเลี้ยวตามพวงมาลัยให้ด้วยนะครับผม
พาไปชมภายในหน่อยครับรุ่นนี้
ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบ Keyless Go นะครับผม เปิดปิดประตูอัตโนมัติทั้งสี่บาน ภายในก็เป็นตัวตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับผมของ E-Class นะครับ เป็นจอยาวนะครับขนาดที่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ แบ่งการทำงานสอง สองโซนนะครับผม เครื่องเสียง Burmester นะครับผมตัวนี้
เครื่องเสียง
ให้พลังเสียงที่นุ่มนวลและมีพลังนะครับตัวนี้นะครับท้ายรถของเขานะครับ นี่นะครับ ถือว่ากว้างเลยทีเดียวนะครับตัวนี้
ชาร์จแบตตรงไหนครับคุณแชร์
ชาร์จแบตนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับที่ชาร์จแบตไฟฟ้านะครับผม
การรับประกันแบตเตอรี่ยังไงบ้างครับคุณแชร์ครับ
ตัวนี้มีการรับประกันให้สิบปีนะครับ
มีจำกัดกิโลไหมครับ
อ่าแสนห้าหมื่นโลนะครับผม ตัวนี้เป็นที่เติมน้ำมันนะครับช่องเติมน้ำมัน
ใช้น้ำมันอะไรครับ
ตัวนี้เป็นแก๊สโซฮอล์นะครับเก้าสิบห้านะครับผมเน้นให้เป็นเก้าสิบห้านะครับ อ่าเรามาดูฝั่งด้านคนขับบ้างนะครับ นี่
ขอชมพวงมาลัยเต็มๆหน่อยครับ
นี่อันนี้เป็นพวงมาลัยท้ายตัดนะครับผมตัว เอ เอ็ม จี นะครับหุ้มหนังด้วย Nappa นะครับ
อันนี้มีซันรูฟไหมครับ
อ่าตัวนี้จะมีซันรูฟนะครับตัว plug-in นะครับ นี่ซัน
มีรุ่นไหนอีกไหมครับที่จะแนะนำครับ
อ่าเหลืออีกคันหนึ่งนะครับ จี แอล ซี นะครับเดี๋ยวพาไปดูที่ จี แอล ซี กันนะครับผมอ่า จี แอล ซี ตัวนี้นะครับเป็นตัวดีเซลนะครับผมเครื่อง สองพัน นะครับตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลลิตรนะครับ คร่าวๆนะครับ
ไฟหน้าเป็นแบบไหนครับ
ตัวนี้ก็เป็นไฟหน้าแบบ multi-beam นะครับตัวดีเซลนะครับ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับตัวนี้นะครับนี่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับจะมีเฉพาะตัวดีเซลนะครับ
ประหยัดน้ำมันกี่กิโลลิตรครับรุ่นนี้ครับ
ตัวนี้ก็สิบเจ็ด กิโลลิตรเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับจะมาที่ราคานะครับสามล้านแปดแสนบาทนะครับตัวดีเซลนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับจะส่งอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้จะเป็น MyStar Balloon นะครับ ก็สุดท้ายลูกค้าก็สามารถนำมาไปรีไฟแนนซ์ได้นะครับหรือว่าจะปิดไปเลยทั้งก้อนก็ได้นะครับหรือว่าจะมันตี turn ก็ได้นะครับผมได้ทั้งสามทางเลือกเลยนะครับเอา
ขอชมท้ายรถครับคุณแชร์
ได้ครับมาเดี๋ยวเราไปดูท้ายรถกันนะครับผม ฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ สามารถเตะเปิดปิดได้นะครับผม นี่ด้านหลังกว้างไหมครับตัวนี้เป็นรถห้าที่นั่งนะครับสามารถพับเบาะได้นะครับตัวนี้
ขอชมหน่อยครับพับเบาะแบบไหนครับ
นี่นะครับเวลาลูกค้าจะพับเบาะนะครับจะมีปุ่มตรงนี้นะครับผมลูกค้าก็มี เรียบเลยครับ
ขอชมด้านหน้ารถครับ
อ่าเราดูด้านในกันก่อนนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะครับเครื่องเสียงก็จะเป็นตัว เอ บี ยู เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้หน้าจอนะครับจะอยู่ที่ สิบสองจุดสามห้า นิ้วนะครับ
มีแคมเปญอะไรบ้างครับคุณแชร์รุ่นนี้
รุ่นนี้นะครับมีแคมเปญพิเศษนะครับสำหรับลูกค้านะครับมีแคมเปญพิเศษก็คือมีทางเลือกให้ลูกค้านะครับของ เอ บี เอส พี นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะเลือกเป็นอ่า Extra Warranty แปด ปี หรือว่าจะเป็น Ultimate สี่ ปีก็ได้นะครับไม่จำกัดระยะทางนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อหาแชร์ได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยได้เลยนะครับผม ผมในในส่วนของวันนี้นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ รีบมาจองภายในงานนะครับ
งานหมดวันไหนครับคุณแชร์ครับ
วันนี้ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผมรออีกทีก็เมษาปีหน้าเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้เงื่อนไขพิเศษดีๆนะครับ รีบมาวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ จองวันนี้ลูกค้าได้ลุ้นรับ gift voucher อีก สองหมื่น บาทนะครับผมของทางเดอะมอลล์นะครับ รีบเข้ามากันนะครับผมแชร์รออยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ